สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่22กันยายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่22กันยายนครับเลข5ตัวออก22714 22714เลข3ตัวบนออก714 714เลข2ตัวบนออก14 14เลข2ตัวล่างออก80 80ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่22กันยายนครับเลข5ตัวออก22714 22714เลข3ตัวบนออก714 714เลข2ตัวบนออก14 14เลข2ตัวล่างออก80 80ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่22กันยายนครับเลข5ตัวออก22714 22714เลข3ตัวบนออก714 714เลข2ตัวบนออก14 14เลข2ตัวล่างออก80 80ฟังอีกครั้งนะครับ